โอเค นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือ จุดที่พีคที่สุด
ลงไปหนึ่งคันนะครับ
ของเส้น มาเวียงแหงนะครับ
ตั้นดำอีกหนึ่ง
ก็จะชันต่อเนื่องไปจนถึงด่านค่ายตชดเลยครับ จะผ่านแป๊บเดียว อันนี้จะสังเกตเห็นฝน2ใบ3ใบนะครับ เป็นก้อนๆกำๆ
หางขบวนผ่านไททันดำนะครับ ครับผม แม็กคอกขึ้นไปหนึ่งคัน ด้วยดีแม็กอีกหนึ่งคัน สายซิ่งครับ
สะใจมันจะแบบ non stop service
หางขบวนผ่านมอเตอร์ไซค์ซิ่งหนึ่งคัน
จะขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ จนถึงประตู ถึงป้ายเขียนว่าประตูสู่เวียงแหง
ขึ้นไปสองคันนะครับดีแม็ก
โอ้โหลองขึ้นเกียร์4เกียร์5เฉย <laughs>
หางผ่านดีแม็กครับ
บรรยากาศนะครับ เดินทางเป็นหมู่คณะก็ดีอย่างมีคนช่วยดูแลให้ด้านหน้า ทำเวลาได้เร็วขึ้น ธงแดงเยอะแยะนะครับ <laughs> ธงแดงก็คือเตือนว่าอันตรายสูงสุดหรือเคยมีคนแหกโค้งถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ มันจะมีธงแดงกับธงส้มแค่นั้นแหละ ถ้าแดงก็คือระมัดระวังเป็นพิเศษ
รถไฟขึ้นไปหนึ่งคันนะครับ
นี่แหละเวียงแหง คือมันไกลแล้วก็ต้องตั้งใจมาด้วย
วีโก้แถมหนึ่งคัน
ครับผม
<laughs> แต่มันเป็นเมืองแบบเงียบๆซิกๆอ่ะ
หางผ่านมอไซค์หนึ่งคันครับกับวิโก้แชมป์ ซูบิชิสตราด้าหนึ่งคันครับ
ลองเป็นตากล้องเองเห็นว่าโอ้โหกว่าจะถ่ายออกมาได้เนาะ
ครับก็ได้ใช่ครับ
แล้วคนขับน่ะคนนั้นน่ะ <laughs> สุดยอดอ่ะ
หางผ่านสตราด้าครับ
ขาซิ่ง
ขับเองขายเองยุ่งเลย ครับครับ
<laughs> หมอเป้ขับหรือซิ่งโอ้โห
อ๋อครับ
มีเลทเดียวเขาบอกมีเลทเดียวเลทซิ่ง โอ้โห คอสะพาน หักเลยนะครับ ตัวแซดตั้งเลยแหละ
อืม
<laughs> มันต่อเนื่อง ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ แล้วขาลงก็สนุกแต่ขาลงไม่เท่าไหร่ครับ
ลง
ขาลงต้องจาก ค่ายทหารลงมาตัวเวียงแหงอ่ะ จะหนัก แต่นี่ขาขึ้นมันจะสนุก เห็นความสวยแล้ว ฤดูฝนน่ะ มันเขียว
เขียวชอุ่ม
เหมาะสำหรับคนชอบ เงียบกันหมด ไม่มีสวนนะครับตามสะดวก
ภูหลงถัง
<laughs> เห็นไหมภูดอยอ่างขางภูหลงถังเลย ไม่มีที่สิ้นสุดผมให้มากกว่าอ่างขางอะ
ถูกต้อง
คิดดูขาลงเนี่ยธงแดงตลอดน่ะอ่างขางมีประมาณ 2-3 ช็อตเองที่มีธงแดง
มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หนึ่งคันนะครับ หางขบวนผ่านบิ๊กไบค์ครับ
ยังไม่หมดนะจ๊ะ มีปัญหากับไมค์ เข้าคุ้มมัน ได้เครื่องแรงๆแล้วก็ full time นะ
โคตรเท้า
สวรรค์
ต่อ
<laughs> กดสนุกจริง
ก็ ไม่อืดไม่ตื้อนะ
ไม่โอ้ไม่มีอาคารว่ารอเลยครับ <laughs> จะเกียร์อะไรก็ขอให้กดมาเถอะ ถ้าเกียร์สูงก็อาจจะช้าหน่อยแค่นั้นไม่มีคำว่ารอว่าแหลกอะไรทั้งนั้น นี่ข้อดีของการมาเป็นคาราวานนะครับคันหน้าบอกว่าไม่มีไม่อะไรแล้วก็ปลอดภัยขึ้นทำความเร็วได้คล่อมได้ ไม่ดราม่าเนาะ เพราะว่ามีคันหน้าบอกลายหมดแล้ว ถ้ามาเองประเมินเอง
รีโวหนึ่งคันนะครับ
ใน บอกมาระยะ
จริงด้วย
จริงด้วย
ไม่ได้
เมื่อย
เดี๋ยว
<laughs> ตากล้องเมื่อยแขนแล้วครับ
ไปไม่ได้
เกือบหมดแล้วครับเกือบหมดแล้วครับ10 กว่ากิโลเฉยๆ
หางผ่านรีโวครับ
ไงอ่างขางชัดๆ ผมว่าอ่างขางมันเทียบไม่ได้เลย ถ้าดูแลไม่เป็นอ่ะขับขึ้นเนินนะครับขับขึ้นเขานอกจากน้ำมันเกียร์เดือดคลัตช์ไหม้เนี่ยเครื่อง heat ด้วยนะเพราะว่าใช้เกียร์ไม่สัมผัสกับความเร็วพยายามเปิดคู่มือครับท่านผู้ชม ว่าแต่ละเกียร์เกียร์หนึ่งทนอัตรารอบเครื่องยนต์ได้เท่าไหร่เกียร์2เท่าไหร่เกียร์3เท่าไหร่เกียร์4เท่าไหร่อัดให้ได้ตามนั้นอ่ะไม่มีพังไม่มี heat เพราะเขาทดสอบมาหมดแล้ว ว่าระบายความร้อนได้ทันแรงบิดแรง torque ได้เอาแล้วถ้ามันเร่งไปไม่ถึงทำไงลดเกียร์ต่ำสิครับ หรือต้องลากรอบครับว่าลากรอบก็คือลงเกียร์ต่ำแล้วกดให้มันสูงสูงแล้วมันจะขึ้นได้นี่เขาเรียกว่าใช้เกียร์ให้สัมพันธ์กับความเร็ว จะเกียร์ต่ำเกียร์สูงเกียร์อะไรเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยนะครับพยายามให้มันสัมพันธ์กับรอบเกียร์สูงไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเร่งไม่ถึง เพราะเครื่องมันอัดไปไม่ได้คุณก็ต้องลงมาเกียร์ต่ำรอบมันก็จะตีขึ้น พอตีขึ้นปั๊บ torque มันก็จะได้มาแล้วในขณะเดียวกันนะครับถ้าเครื่องมันร้อนมากอะไรมันร้อนมากแรงก็ตกด้วยก็เหมือนคอมพิวเตอร์แหละถ้าร้อนๆมากอะไรมากระบายไม่ออก นะครับ
ดีแม็กตามด้วย ซิตี้หนึ่งคันนะครับ
ประมาณนั้น นะครับแดงตลอดทางนะครับ <laughs> แดงแดงแดง นี่คือความต่อเนื่องถ้าเกิดว่าระบบระบายความร้อนไม่ดี
หางผ่านดีแม็กซิตี้นะครับ
ก็มีปัญหาได้ถ้า user เก่งๆนะแต่ถ้า user ที่เก่งแล้วคนขับที่เก่งแล้วนะครับ ก็จะไม่มีปัญหา ถ้า user ที่เก่งถ้ารถมีปัญหาก็ มีปัญหาได้เช่นเดียวกันคือมันต้อง2อย่างเลยถ้ามาเส้นเนี้ย คือไม่ใช่มากันง่ายๆนะเอาง่ายๆถ้าเกิดคุณขับมาเวียงแหงได้เนี่ย
รีโวหนึ่งคันนะครับ
ใช้ได้ละ ควบคุมรถได้เพราะรถยุคใหม่มันมาได้หมดไม่ว่าจะเป็นอีโคคาร์มีอะไรได้หมดแหละขึ้นอยู่กับว่า รู้รถน่ะ รู้รถรู้คนรู้เส้นทาง สามรู้ รู้รถว่ารถใช้ยังไงแรงบิดแรง torque ใช้ยังไงรอบแต่ละเครื่องทำยังไงดูแลรักษามันยังไง รู้คนรู้ตัวเองเนี่ยเฮ้ยทักษะ skill เราพอไหมถ้าไม่พอเปิดชะโงกทัวร์ดูน่าน
ผ่านวีโก้แล้วครับ
งานขาย <laughs> นะครับแล้วก็รู้ทางนะก็ศึกษาดูสภาพเส้นทางเป็นยังไง บอกมีวัวด้วย ดูเนี่ยเส้นทางมันยังมีอีกหลายเส้นที่มันคือแบบ
เนินขึ้นยาวอีกเนินหนึ่งนะครับ
คนยังไม่เห็นนะเนาะ
ไม่เก็ต
ไม่พูดว่าเวียงแหงมันมีด้วยดูในเชียงใหม่มีนี่แหละ
ผ่านมอเตอร์ไซค์แล้วครับ
ขับสองต้องมีฟึดฟึด <laughs> ทอกเยอะๆเริ่มเห็นสน2ใบ3ใบแล้วนะครับ สุดใจ เวลาใช้เกียร์ Paddle Shift หรือ บวกลบหรือ S 1 2 3 4 ที่โยกที่คันเกียร์ของ Revo เนี่ยนะครับโยกไปได้เลยนะครับมันจะปรับเกียร์ให้เหมาะสมกับความเร็วในขณะนั้นหรือเนินในขณะนั้นได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็ถามว่าต้องถอยคันเร่งถอยอะไรอะไรไงไหมกดไปได้เลยครับ AI สมัยนี้ฉลาด อย่างสมมติผมขึ้นเนินเกียร์3อยู่นะครับมันเริ่มช้าลงผมตบ2ได้เลย นะครับประมาณนี้หรือถ้าอยากให้มันเปลี่ยนเกียร์เลยถอนคันเร่งนิดนึงมันจะเปลี่ยนให้เลยแต่ถ้ายังไม่ถอนมันจะรอจังหวะนะครับที่เหมาะสมอู้ลอย <laughs> ลอยฟุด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 
ผ่านมอเตอร์ไซค์แล้วครับ
<laughs> นะครับเนี่ยมันจะขึ้นเลยสมมติว่าเนี่ยผมเหยียบคันเร่งอยู่ผมตบเกียร์ขึ้นปั๊บมันจะรอจังหวะหนึ่งปุ๊บแล้วก็จะขึ้นให้มันจะไม่ขึ้นแต่ถ้าอยากให้มันเข้าเลยถอยคันเร่งนิดนึงใส่แล้วก็ใส่ ประมาณนี้ครับ ความสบาย
อีโก้ห้องสอนหนึ่งคันครับ
เงินตั้งล้านกว่าจะไปเกียร์ธรรมดาทำไม <laughs> ไม่มีพังครับถ้าพังรถผมพังหมดแล้วใช้มาทุกคัน ยังไม่จบนะจ๊ะดูซะก่อน
ขึ้นโซขึ้
<laughs> สุดไหม
นทอง ทุกโค้ง
สุดใจขาดดิ้นไหมตะทิวที่นี่
ได้อยู่ครับได้อยู่
<laughs>
วันนั้นมีคนถามผมจะจ้างผมใส่กระเทียม 3,000 กิโล
มา3 ตันเนี่ยนะ
จากแม่ฮ่องสอน ผม 4,000 อ่ะดีนะผมไม่มาเนี่ย
<laughs> ปาติโต นี่เส้นนี้นะไปเส้นนั้นนะ <laughs> ไม่ต่างกัน
ครับ
ชันจริงๆนะ
ใช่
3ไม่ขึ้นน่ะ ตกมา2เราใช้เกียร์3จนเคยชินรถมันแรง
ครับ
บางจุดชะลอมากๆจนต้องลงไป1อ่ะโอ้โหมันชันจริงๆ
ใช่
ดูต้องเปิดเห็นไหม
มีโก้แชมป์1คันนะครับตามด้วยรีโวดำ 1 คัน
ถ้าจะไม่อยากลงเกียร์ต่ำต้องเปิดกว้างๆนี่เข้าชิดเลนจนชินไม่ค่อยเปิด และไม่ต้องกลัวนะว่าเกียร์มันจะไม่เหมาะสมกับโค้งกับอะไรอะไรถ้าไม่ใช่นะหรือรอบไม่ถึงหรือเนินมันไม่เหมาะกับเกียร์มันไม่เข้าให้หรอกครับคุณพี่จัดให้เลยจัดได้เลยครับ นี่คือเทคโนโลยี โอ้โหดู
หางผ่านรีโวดำนะครับ
สุดยอด <laughs> เป็นไง ถ้าหู หูอื้อหูอะไรอ่ะเปิดเอากระจกลงไปรับอากาศได้นะครับนี่แหละ
ด่านนะครับ
จนถึงด่าน ก็คือหมดเนินแล้วนะครับเราก็จะได้ชมวิวสักระยะหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็ ขาลง จะมีสาวๆใครดูคลิปนะผมจะมีจอดแซวสาวๆขายส้มอยู่แถวนี้อยู่ โอเคนะครับน่าจะได้ไอเดียตามนั้นจ้า
หางผ่านผิดข้อแล้วครับ แล้ว
อันนี้ทางลงดอยแล้วนะครับ นอนสต็อปเช่นเดียวกันแต่ไม่ยาวเท่ากับขาลงไปเวียงแหง อย่าเรียกว่า โค้งเถอะเรียกว่ายูเทิร์นเถอะ <laughs> กดลงนิดนึงไม่เห็นถนน ได้ สวยสวย โอ้ แต่ว่ามีคันหน้า
พ่วงหนึ่งคันนะครับ
สุดยอด รถพ่วงนะครับรถพ่วงเด้อ
หางผ่านรถพ่วงแล้วครับ อีโก้อีกหนึ่งคัน ผ่านพ่วงครับ หมอช่วงนี้ถึงตากถึงกำลังเพชรแล้วมั้งเนี่ย
สงสัยสงสัย
หมอจะให้แซงอยู่
เจ้าที่ ลงต่อเนื่องจริงๆนู่นแหละ สุดก็นู่นเลย <laughs> เส้นหลักเลย 078 สุดก็นู่นนะครับด่าน 1078
450หนึ่งคันครับ
นี่แหละครับเวียงแหง
ปอร์ตหนึ่งคันนะครับ จะใส่ด้วยสำคัญ
เออเออ
ปาเจโร่สปอร์ต วอลโว่
ปาเจโร่ไททันนะกะ
ตั้นไททัน
<laughs> อย่างไง ก็มองหาปาเจโร่หายไปไหนนี่
ตีนะครับ
ลงต่อเนื่องเลยนะ
ลงต่อ
ขึ้นกับว่าจะลงชันมากหรือชันน้อยก็คือจะสุดไปทางเรียบก็คือเส้นไปดอยอ่างขาง อ่างขางเส้นนี้เขาเรียกเส้นเชียงดาวอรุโนไทย บ้านสินชัย แล้วก็ดอยอ่างขางเส้นนี้จะไม่ชัน
วีโว่หนึ่งคันนะครับ
ลงอย่างเดียว รักษาเบรกรักษาอะไรให้ดีนะครับ engine เบรกจำเป็นมาก โอ้สุด <laughs> เกร็งสุด ลงจริง ลงเล่น
ตรงแต่มันไม่ชันเหมือนฝั่งโน้น
ๆใช่ ใช่มันจะมีจุดชันกับจุดแต่ไอ้ชันเนี่ยมันยังพอไอ้นี่ได้แล้วลงเกียร์ต่ำๆยังปลอดภัยกว่าแต่ถ้าไอ้ลงเรื่อยๆเรื่อยๆ คนไม่เป็นเนี่ยจะเลียเบรกเพื่อประคองเพราะเสียวไง มันก็จะเริ่มสะสมความร้อนสะสมความร้อน แต่ถ้าชันไปเลยเนี่ยเขาก็จะชะลอเกียร์หนึ่งหรือชะลอไปเลยซะมันก็จบ ประมาณนั้น
รอนะครับรถหกล้อต่างกระลำ แป๊บนึงนะครับดูข้างหน้าก่อน10 ล้อหนึ่งคันครับ
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยก็จะสะสมไปเรื่อยๆเพราะเจอรถช้าละ แล้วยิ่งใช้มาเยอะๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่
จะมาล้าแล้วก็จะมากดแล้วก็เริ่มไม่ลง
จาก10 ล้อว่างครับผม ความสูงอันตรายด้วย
มีโค้งไหนที่
ว่างอยู่ครับว่างอยู่ครับ
มีโค้งไหนที่ไม่อันตรายมั่ง
เลยยังไม่มีลงไปครับ
<laughs> มาได้พี่นกครับหลุดโค้งนั้นน่าได้เลย
ยังว่างอยู่นะครับ หางผ่านแล้ว10 ล้อครับ ว่างอยู่นะครับไม่มีรถลงไปนะครับ
โทรศัพท์
เอาไม่ใช่ครับในขวดนะ
อีละเวียงแหงละ รับแลไหม
อืม
<laughs> รับแลสุดๆ ใครเข้ามากัน
อ๋อได้ปั่นหน่อยสุดท้ายหน่อยเถอะคนจ๋า
ถ้าคนเคยมาเขาจะอ๋อนี่แหละเวียงแหง เห็นไหมคือไอ้คนเวลาไปเปรียบเทียบบนกระดาน
ออกไฟหนึ่งคันนะครับ
บนคีย์บอร์ดน่ะก็จะได้รู้ว่าเออคนไหนเคยไปตรงไหนเนี่ยเรารู้เลย ถ้าเราเคยไปมา จะรู้เลยว่าอ๋อไอ้คนนี้ ของจริงของปลอม
อีโก้อีกหนึ่งคัน
มาแล้วฝน เจอแน่ดอยแม่ตะมาน
เราไม่ต้องมา
แต่ดีหน่อยมันไม่มีเหวจุดมีเหวมันก็ไม่อันตราย เพราะรถก็พร้อมกันหมดเลย ไม่มี ST เลยนะ AT หมด
ใส่ลงไปหนึ่งคันนะครับ สองคัน
โอ้โดยลอยฝนเอาขี้โคลนลงมา
หางผ่านรถกระหล่ำมาแล้วครับ
หมู่บ้านสุดท้ายแล้ว เนินสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้จะเริ่มมีคลื่นแล้วครับ อยู่ใกล้ตัวเชียงดาวละ มันอยู่บนเนินเขานะครับ
รถไฟหนึ่งคันนะครับ
คนไม่ชอบนี่ไม่ไหวเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> เมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่
คนไม่ชอบก็บอก <laughs> ไม่ไหว
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดนี้ก็คือดอยแม่ตะมานก็น่าเบื่ออยู่20กว่ากิโล
ไม่ต้องมา
ครับแต่ว่ามันเป็นออฟโรดก็ ทางโค้งก็ใกล้จะหมดละ
รถไฟหนึ่งคันครับ
โค้งไปโค้งมากันยิบเริ่มหยิบผิดหยิบถูกแล้วเกียร์ไหนดี
อย่าไปเติมอย่าได้
<laughs> ไกลแล้ว
ดีแม็กหนึ่งคันครับ
10 กิโล เอาแล้วเนาะจุดโหดๆหมดแล้วครับ
รถตู้หนึ่งคันนะครับ
ประมาณนั้นก็น่าจะได้ไอเดียครับ
ไทย
เอาจุดพีคๆให้ดู โอเค bye bye <laughs>
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย